สวัสดีครับวันนี้พาครอบครัวมาตกปลานะฮะ น้องวิวไหนพี่แก้มยกมือ วิว
น้องวิวได้กี่แต้ม
น้องวิวได้กี่ตัวแล้วครับ สาม พี่แก้มปล่อยปลาใช่ไหม เป็นท่าเรือรัชดานะฮะ แถวเกาะสิเหร่ พามาคันเดียวคอยดูนะครับว่าเราจะได้กี่แต้มวันนี้ ให้ เด็กๆสองคนตกกัน
ดูด้วยอ่ะมาดูอยู่จับเอาปืน เขาต้องหงายไม่ใช่เหรอ เอ้ายังไม่ได้
น้องวิวน้องวิวไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็ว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 
ไปแล้ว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 
มึงดูดูสิ รองเท้า
เฮ้ยเออเอาเลยหมุนหมุน เอาเข้าหินเหรอ
นี่เป็นมันไม่ใช่น้อง
เข้าหินนะนะ
เอาหมุนแล้วหมุน
หมุนไม่ได้เอาถือไว้ก่อน มันเข้าหินแป๊บนึงมันเข้าหินแป๊บนึง
ได้ไหม
มาทำให้
ไม่เห็นแล้วพี่ทำแบบนั้นแหละเพื่อปลามันจะหลุดอ่ะ
เอา หมุน
โอ้เคยเลย
อันนี้นี่เซิร์ฟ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 นี่เอารีบหมุนดิลีลาเยอะเหลือเกิน ติดปลายไม้
<laughs> ได้ไหมปลาตัวนี้
หมุนหมุนแล้วไม่ต้องไปลีลามาก แต่ลีลามเยอะจริงกับเด็กนี่
ได้ไหมนะ
ได้ แต่ลีลาเยอะจริงโอ๊ย
โอ้ยตัวตัวเนี้ยหนึ่ง <laughs>
ว้าย แต่ หมุนขึ้นมาเอง มา
ดึงยางพี่แก้ม ปานดึงยัง
ใจดึงแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ไปแล้ว จ้า ไปแล้วนะ รอแล้ว
ดูด้วยนะถ้าปลามันใกล้ถึงแล้วค่อยๆหมุน
โอ้แล้วพี่
อ่า ใช่
หมดแล้ว
ว้ายขึ้นมาอีกแล้ว
ขึ้นมาอีกแล้วทีนี้สี่ตัวไม่ใช่สามตัวแล้วพี่แก้มเฮ้ยเฮ้ย
ปลาดึงหรือยัง ดึงหรือยัง เอาหมุนเร็วหมุนเร็ว อยู่ไหม
อยู่ไหมน้องวิวหนักไหม
อยู่ไหม
ถ้าหนักก็อยู่ใช่ไหม
ปลาติดอยู่หรือเปล่า อยู่ใช่ไหม
หมุนไปเลยค่อยดึงก็ได้เบล
อืมลีลาเยอะจริงๆนะเด็กนี่ ลีลาดูครับว้าย ลอยแล้วปลาไหน เอาดึงมา ว้าย
ไม่ตัวเล็ก มีท่าน้องยิวเลย มาแล้ว ฮะ
ครับ
เผื่อคอยได้
เหรอดูพี่แก้มดูพี่แก้ม
งัด งัด พี่แก้มดึงอยู่ไหม พี่แก้มหลุดไหม ยังไม่ได้เหรอ เฮ้ยยังไม่รู้เลย
นู่นพี่แก้มได้ปลามาแล้วลูก
ไหน
ว้าย
โอ้ย
ปลาอะไรวะ
ตัวนี้
เหรอ
เอ้ย
ทำไมไม่ใส่หมวกอะจ่อย
ก็ดูสิมันขยับยัง
เอาหมุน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 
หมุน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  ใช่ไหม
ใช่ไหม
หนักไหมวิวหนักไหม
อยู่ปลาอยู่หมุนเร็วๆ
ไม่ต้องดึงแล้วหมุนไปเลย หมุน ดึงเลย
ลีลาเยอะจริงๆนะเด็กนี่ นู่นมาแล้วนู่นอะไรอะ ปลาเปล่า โอ้ยปลา
<laughs> ตัว
หมุนมาหมุนมา
หมุนหมุนหมุน
หมุนมาเร็วๆ
ตัวเล็ก
พอพอพอโอ้ยปลาอะไรวะนะ
ได้หกตัวแล้วน้องวิวอ่ะ
อืมปลาทรายน้องวิวได้ปลาทราย
เหมือนพี่
เอาเลยดึงเลย หมุนดิ อือหือลีลามเยอะจริงๆนะเด็กนี่
ไม่ต้องดึงมากดึงแค่นิดเดียวก็พอ
เอาหนุ่มลีลา อือหือลีลาอือหืออือหือลีลา
วิวได้แปดตัวแล้ว ใช่
โอ้ลีลาอือหื
ไม่ต้องดึงแล้วพี่บอก
อ ลีลาเด็กคนนี้มันเยอะจริงๆอือหือ
ไม่ต้องดึงเยอะ
อือหือ
แล้วก็ปลาก็หลุด
ไปจำจากใครมาเนี่ยหมาจ่อย อือหือโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้
โอ้ ได้เก้าตัวแล้ว
เอาให้ดูเร็วๆเอาให้ดูเร็วๆ
หมุนมาหมุนมา โอ้ได้ฟิวไม่ได้เก้าตัวแล้วอ่ะ
ไหน ไหนฟ้าถ่ายรูปให้ก่อน
เร็วได้เก้าตัวแล้วน้องวิว
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน หันมาหันมา โอเค พี่แก้มปลาดึงหรือยัง
ดูให้พี่
ดึงหรือยัง ไปเร็วปลาดึงแล้วเร็ว
เร็ว
หมุน
โอ้อะไรเนี่ย เดินขึ้น ลอง เร็วเร็ว
ติดอะไรมาลูก
เร็ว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 
<laughs> ติดถุงเหรอ ติดอะไรมา
เร็วแล้ว
ค่อยๆหมุนมาค่อยๆหมุนมา
ปลา ปลาหรือเปล่า
เอา
ปลาลูกปลาบ้างนะหนักมากเลยเบลออกแล้ว
พี่แก้มได้อะไรวะ พี่แก้มได้อะไรเนี่ย หืม
กี่ตัวแล้วนะตอนนี้
พี่แก้มได้อะไรอย่าเข้าไปใกล้ออกมา
โอ้
<laughs> พี่แก้มได้ถุงเหรอ
โห ถุงปลา
เหรอ พี่แก้มได้ปลาไหม
เงี้ยว ดูด้วยอ่ะ